เมื่อคืนหน่อยนักร้องชายแห่งปีกีตาร์แม็ก
ครับผม อ๋อจริงๆก็ตื่นเต้นนะมันมีพี่ๆสื่ออยู่ด้วยนั้นด้วยช่วยกันยินดีกันก็ขอบคุณจริงๆ
ค่ะ
จริงๆแบบอยากจะขอบคุณพี่ๆสื่อด้วยแหละเพราะว่า จริงๆรางวัลเนี้ยมันก็ได้มาเพราะว่าอย่างที่บอกคือมันมีทีมงานมันมีแฟนคลับเนาะแล้วก็มีพี่ๆสื่อที่ช่วยแบบกระจายข่าว PR เรานะครับผมก็จริงๆที่การนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยแล้วกันครับ
ค่ะความภูมิใจยังไงบ้างเป็นรางวัลแบบแห่งปีอะไร
โอ้
ปีด้วยอ่ะ
อย่างเงี้ย
เออ
มันเป็นรางวัลหนึ่งที่ จริงๆเพราะว่า Guitar Mag เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบว่าเป็น artist เนาะมันมีความเป็นแบบ artist ทุกคนมาที่นี่แล้วก็เป็นแบบว่าโห real artist มากๆ เพราะฉะนั้นการที่เราได้รับรางวัลเนี้ยก็ถือเป็นเกียรติเพราะจริงๆแค่อยู่ร่วมกับเพื่อนๆที่เป็นโนมินีด้วยกันอ่ะแบบแต่ละคนแบบนนท์พีพี
อ่า
พี่เป๊ก
อืม
บิวกินอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าโอ้โหทุกคนก็คือแบบสมควรกับรางวัลอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะ
ค่ะ
อ่า
ฉะนั้นก็ถือว่าอย่างน้อยก็คือแบบเป็นเกียรติมากๆที่ได้รางวัลนี้
เหมือนเราก็สู้มาเยอะกว่าจะได้
ค่ะจัง
กว่าจะมาถึงจุดนี้อะไร
มารางวัลนี้
ก็ผมเพิ่งเดบิวต์มา2
อย่างเงี้ย
ปีที่แล้วเองพี่
หรอ
อ่า แต่การทำงานในปีนี้จะกดดันมากขึ้นไหมเจฟจะต้องหนักหน่วงมากขึ้นไหม
จริงๆผมไม่กดดันตัวเองนะเพราะว่าผมเชื่อว่าที่ผมทำสิ่งต่างๆออกมาแบบเนี้ยเพราะว่าคือผมไม่กดดันตัวเองผมแค่รู้สึกว่าเราควรจะใส่ใจกับงานพอเรื่องไอ้เรื่องแบบว่าได้รับรางวัลมาแล้วกดดันอะไรเงี้ยไปทิ้งมันไปซะ
อืม อืม อ่า
ทิ้งความแบบดีใจได้วันแรกแต่ทิ้งมันไปก่อนแล้วก็เริ่มต้นใหม่ละ
อือหือ ค่ะจังหวะที่แบบประกาศว่าเป็นชื่อเรา
อ่า
อันนั้นคือเซอร์ไพรส์จริงๆ
ยังไง
ก็คือในหัวคือแบบเย้ฮูอยู่แต่ว่าคือ
เออ
อ่า
แอคคูไง
อ่า
แอคคูอ๋อแอคคูไว้ก่อนอ่า
รักษารักษารักษาภาพไว้ก่อน
อ่าโอเค
แอคคูต้อง
เออ
แต่ในใจ
เราเอ้ยเราจะ
แต่ในใจคือ
ก็คือ
ได้แบบ
เออตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างแบบ
อี
อย่างงานเพลงปีนี้ทั้งปีของเจฟนี่จะแบบว่าจะต้องแบบปานี่พิถีพิถันเลยมากขึ้น
จริงๆทุกอย่างทุกอย่างต้องพิถีพิถันไม่ว่าจะเป็นงานเพลงหรือว่า งานภาพยนตร์ก็ตามนะที่กำลัง coming up แล้วก็โอ้โหมันมีหลายโปรเจกต์มากๆที่ยังบอกไม่ได้แต่ว่าก็คือกลางปีปลายปีก็จะมีมาให้ชมตลอดแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวเราเจอกันอีกหลายครั้งแน่นอน
ถามถึงเรื่องน้องที่ไปสามแซ่บหน่อย
แต่
อ่า
น้องเกลหลายคนแบบว่าเอ้ยน่ารัก
อ่ากลายเป็นไวรัลค่ะ
อ๋อ
มาก
สามารถทำเจ๊เกลเขินได้
เขินแล้วก็ ขาอ่อนไป
เออหมดแรงช่วยเธอ
น่ารักมาก
ร่วงหมดเลย
เออ
เออน่ารักมากแล้วก็คือจริงๆอะผมจะชอบแบบ คือจะผมจะเป็นคนที่ชอบสัตว์กับเด็ก
อ่า
เออมันจะมีความบริสุทธิ์ที่มันแบบบริสุทธิ์มากๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการได้เล่นกับน้องก็แบบเออวันนั้นรู้สึกว่าแบบเออมันไปเติมความสดใสในหัวใจของวัยรุ่นที่ใกล้อายุ30แล้วอะเนาะ
ค่ะ
เออ
เออรู้จัก
เออ
นี่
เออ
สะเทือนนะฝั่งเนี้ย
ใช่เธออ๋อ
เออ เออวัยรุ่นเหมือนกันเราน่ะ
ครับผมผ่านฝั่งนี้ก็ได้
เอาฟัง
อ่า
ฝั่งนี้ข้ามเลขสามฝั่งนี้ข้ามเลขสามไปแล้วค่ะ
อ๋อโอเคครับ
แต่เวลาน้องแบบมานั่งมองเราอย่างนั้นแล้วเออ
เออตอนที่เขา
เขิน
รู้สึกมันเป็นยังไง
มาดูเราร้องเพลงอ่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้ใครตกใครอ่ะในความรู้สึกนั้นอ่ะ
คือ ทรงผมเขาน่ารักมากเลยนะเอาจริงๆผมรู้สึกว่าเหมือนแบบก็โดนตกเหมือนกันนะรู้สึกว่าเฮ้ย
เออ
เราก็จริงๆถ้าในอนาคตก็อยากมีลูกสาวเหมือนกันนะเพราะน่ารักมาก
อ่า
แอบิเกลถือเป็น inspiration มาแล้วทำให้เราอยากเป็นลูกสาว
เออจริงๆก็อยากมีลูกสาวจริงๆรู้สึกว่าแบบ เออมันน่ารักอะมันรู้สึกว่าเติมเต็มความแบบอบอุ่นในหัวใจอะไรเงี้ย
มี moment ที่เขาร้องเพลงให้เราฟังจนคนแซวว่าเออร้องเพลงให้ศิลปินฟังเป็นไงคะมีแววเป็นนักร้องได้ไหมคะ
ก็อาจจะต้อง train นิดหนึ่ง
อ่า
อ๋อก็เชื่อว่าทำได้แน่นอนแต่ไป fashion week นี่ไปได้แน่นอน
เพราะอะไรเห็นแววยังไง
ดูจากลักษณะการล้มแล้ว
เออ
มีทรงมีทรง
อ่า
ได้เหรอเราดูจากการล้มแล้วดูออกได้เหรอ
ได้ได้เลยได้เลยได้เลย
จะหลับไปกลับมาได้อย่างนี้
ครับผม
ประทับใจน้องยังไงบ้าง
คือผมชอบที่น้องไม่ร้องเลยไม่แบบอะไรนู่นนี่นั่นก็คือไม่ร้องคือนิ่งๆ
ตอนลง
ค่ะ
ใช้ชีวิตมีความแบบไม่แคร์อะไรอย่างเงี้ยอยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกว่าเป็นเด็กที่มีความเป็นตัวเองสูงดี
ค่ะ แต่แบบเขาจะเลือกชูเป็นบางคนนะเขาจะแบบไม่ได้ให้
เออบางคนเขาไม่เอาเลย
ผม
ทุกคน
นะ
ไม่รู้
นะแล้ว
เจ๊เก
เออ
เราคือหนึ่งในนั้น
ลเขาจะแบบมีเขา
อ๋อเห
น่ะ
จะมีจังหวะของเขาอะไรเงี้ยเราเป็นหนึ่งใน
รอครับ
เออรู้สึกแบบภูมิใจยังไงบ้าง
คนที่เจ๊เกลเขา
เราเป็นโนมินีเหรอเราเป็นโน
อยู่นิ่งได้
ใช่ใช่
มินี
เออ
เออ
เออก็รู้สึกว่าเป็นเกียรตินะ
เออ
ได้ถูกเลือกได้ถูกเลือกในตำแหน่งนี้ก็ได้เห็นนะเห็นพี่อาย่าก็ยังไปเล่นกับน้องอยู่อะไรอ่ย่างเงี้ยครับผมก็ถือว่าอ่ะเราก็พอมีทรงอ่ะเราก็อยู่กับน้อง
ใช ใช่
อ่า
ได้
แต่พีพีเขาไม่เอานะ
อ่า
เอาพีพีไม่เอา
เออเขาไม่เอาพีพีเขาไม่พีพีเขาไม่พีพี
ใช่เขาไม่เอาพีพี นั่งดู MV พีพีไม่ดู
ก็ทำใจนะเว้ยพีพี
อยากบอกอะไรพีพีไหมคะ
ปลอบใจเพื่อน
อะไรครับ
อยากบอกอะไรพีพีไหมคะ
วันถึง
เออ
พีพีก็พีต้องพยายามหน่อยอ่ะ
อ่า
พีต้องพยายามนิดนึง
แล้วเราพยายามยังไง
เออ
แล้วเราใช้วิธีแบบเข้า
อะไรครับ
เขาหา
หาน้องยังไง
ผมไม่ได้พยายามอะไรเลยน้องๆก็ล้มใส่เลย
เออ
พีพีก็อาจจะต้องแบบดูวิดีโอวิเคราะห์ว่าเราทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยน้ำเสียงนิดนึงนะฮะ
ก็คือเราขิงใส่เลย
อย่าไปดุเขานะพีพีเออ
อ่า
แล้วถ้าพีพีมาร้อง Baby Shark แข่งกับเรา
อ่ะมาถึงเขา มีอะไรอีกไหม
อะไรนะ
เกี่ยวกับ
อ๋อก็อาจต้องประชันเสียงกันหน่อยแต่จะไปไฟบอยใส่เขาก็ไม่ได้
อ่า อ่า
มัน too sexy
แล้วเวลาไม่มีแบบนอกจาก moment ที่เห็นในที่โซเชียลมาแล้วมันยังมี moment อะไรที่เราประทับใจ
กับน้องเหรอ
ครับ
กับน้องจริงๆตอนแรกอะคือน้องเขาเห็นหน้าเราแล้วเขาก็ อ๋อทำอย่างนี้ แล้วเขาก็เดินไปเลยผมก็เฮ้ยหรือว่าเราไม่หน้าตาไม่เป็นมิตรอะไรเงี้ย
อืม
แล้วสักวันนึงเขาก็มานั่งรอ
ค่ะ
อย่างในที่เห็นในคลิปนั่นคือตอนหัวคลิปที่ยังไม่เกิดขึ้น
อ่า อ่า
เออ
แล้วเราก็ว่าเอ้ยเราก็เลยแบบลงไปเล่นกับเขาแล้วเออก็เลยแบบรู้สึกว่าเออสนุกดีอะไรเงี้ย
อืมแต่เหมือนจะแบบ
ตอนเขาขาอ่อนลงไปแล้วตกใจไหมคะ
อะไรครับ
ตอนที่เขาแบบล้มลงไปแล้วตกใจไหม
ตกใจตกใจเพราะว่าตรงนั้นมันอันตรายเหมือนกันนะถ้าตกแรงอะไรเงี้ย
ขอบ ขอบเวทีอะเนาะ
ใช่ใช่แล้วถ้าหัวมันไปอีกเฉียงอีกนิดนึงอาจจะอันตรายอะไรเงี้ยแต่ว่า grab ไว้ก่อนเออแต่ว่าน้องก็ล้มไปแล้วแหละแต่ก็ grab ไว้ทันนิดนึงแต่โอ้โหภูมิใจมากน้องไม่ร้องเลย
แฟนๆบอกว่าเป็น Baby Shark ที่เพราะมาก
เวอร์ชันที่พอมากอยากให้ลองให้ฟังหน่อย
อยากฟังอีกทีได้ไหม
อ๋อก็หวังว่าจะเป็นเพลงที่ทำให้พี่สื่อ หายเหนื่อยนะฮะ
ค่ะ
ร้องเลยค่ะ
จากการ
อ่ะสักหน่อยดีสักหน่อยดี
เอาสักหน่อยเลยล่ะวันเนี้ยตอนเนี้ย
นี่งานอะไรเนี่ย
เอาแบบลองให้น้องเกลฟัง
เหมือนตรงนี้เป็นน้องเกล
Baby shark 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 na na baby shark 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 na baby shark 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 na na baby shark
หลับ
เพราะจริง
ก็ฝาก
สุด
ติดตามผลงานซิงเกิลใหม่ด้วยนะครับผม
จะไปอยู่ในลิงโทน
อ่าของ
จะ
เจฟซา
สำหรับ
ไปอยู่ใน
เตอร์
กลุ่มวัยที่ลดลงมาอายุประมาณ
ลิงโทนของ
4-6 ขวบครับผม
เพลงหน้าลองเจาะกลุ่มตลาดเด็กไหมคะ
อ่ะ
ตลาดเด็ก
เอาละครับ
ตลาดเด็ก
เจาะตลาดเด็กทำเพลงเจาะตลาดเด็ก
แล้วไหนๆเราก็มีอินฟลูเอนเซอร์เด็กท่านหนึ่งที่ดังมากๆอย่างน้องแอบิเกล
เออ
ครับผม
อ่ะนั่นถามถึงคอนเสิร์ตที่ว่าจะมาปิดที่เมือง
โอเค
World Tour ที่จะปิดที่เมืองไทยเนาะ
ครับผม
มันจะมีความพิเศษกว่าประเทศอื่นมากน้อยขนาดไหน
อย่างที่บอกคือ guest 2วันไม่เหมือนกันพอ
อืม
guest 2วันไม่เหมือนกันก็จะมีโชว์ที่ไม่เหมือนกันในแต่ละวันแต่โชว์ทุกคนที่ออกมาเนี่ยเป็น
อ่าฮะ
guest เนี่ยคือทุกคนงงมากนะว่าเขาจะมาทำสิ่งนี้หรือผมจะทำสิ่งนี้หรอบนเวทีเพราะฉะนั้นก็ รอติดตามดูครับผม
แต่อย่างแฟนเพลงของเราค่อนข้างคาดหวังคอนเสิร์ตครั้งนี้ของเราในเมืองไทยมาก
ครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
จริงๆ อืม
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ เราจัดคอนเสิร์ต2วัน
อ่า
เพราะว่าแบบอย่างวันแรกหมดโซเอาไปอะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้จัดอีกวันหนึ่งเพราะฉะนั้นก็
อ่า อ่า
การจะทำให้ energy มันคงไว้แล้วมันแบบแตกต่างกันและสนุกกันแตกต่างกันก็ยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูผมจะสอน
อ่า โชว์2 วันก็ไม่เหมือนกันด้วย
ก็จะมีความแตกต่างกันเพราะว่า
แตกต่าง
guest ไม่เหมือนกัน
อ่า
ใช่
ดีไซน์ยากไหมถ้าเป็นอย่างนี้
ก็อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพี่พลหุย
อ่า
<laughs> ก็อย่างทีมอะไรเงี้ยก็คุยกันเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่แต่ว่า
อ่าฮะ
song choice มากกว่าที่อยากจะให้มัน
อืม
impact กับทุกคน
อืมแต่ศิลปินไหวเนอะ2 วันติดกันเลยอ่ะ
ผมน่าจะไหวอยู่แล้ว
อืม
ผมน่าจะไหวอยู่แล้ว
ที่ผ่านมา
ฮะ
โอ้ที่ผ่านมา
World Tour ที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
เหลืออีกหลายประเทศอยู่
จริงๆเราเพิ่งกลับมาจากมะนิลา
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้บินไปสิงคโปร์
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นก็ มันเป็นเมืองสุดท้ายแล้วก่อน BKK เพราะฉะนั้นก็
ฟัง
ทำเต็มที่เหมือนเดิม
อืม
แล้วก็จริงๆสิงคโปร์ก็โซเอาไปแล้วด้วยนะครับผมก็
อ่า
ไปรับพลังกันตรงนั้นมาแล้วก็มาต่อที่กรุงเทพเลย
โอเค
ขอบคุณคร
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ับ
อินเสิร์ตหล่อๆลูก
พี่ๆขอบคุณครับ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 
เจฟตรงนี้